แล้วครับสองอาวุธครับคนอาวุธต่างฝ่ายต่างมีอาวุธดีทั้งคู่กางเกงสีแดงเมืองไทยสอบุญเยี่ยมเจ้าของฉายาศอกผีดิบโอ้โหโดนโดนศอกเข้าไปครับแหมตัวเองจะฉายาศอกผีดิบแต่ว่าโอ้โหโดนความเก่าของต่วนเป๋เกียรติคมสิงห์ครับต่วนเป๋นี่ซ้ายมีไว้ยันขวามีไว้เตะเตะขวาดีจริงๆซ้ายกับขวาเจอกันครับโอ้เตะซ้ายเตะขวาอืมเมืองไทยนั้นอาวุธเยอะครับโดยเฉพาะศอกที่บอกว่ากลับบ้านนี่ไม่ได้เห็นเลือดหรือว่าไม่ได้น็อกนี่กลับไปบ้านปวดหัวตัวร้อนขณะที่ต่วนเป๋นั้นถอยหลังไม่ได้เลยครับถอยหลังกลับไปก็โดนตำหนิเหมือนกันเอาละครับเดินลุยโอ้ยศอกเข้าไปไปซ้ายแม่ซ้ายดีครับเมืองไทยเอาจับจับได้ไงเตะขวาไม่ได้ที่โอ้ยโดนลูกนี้แหมมอนยันหลักหงายท้องหงายไส้ไปเลยครับโอ้โหเสียหายเมื่อสักครู่ไม่เป็นไรว่ากันใหม่ยกหนึ่งยกสองยกสามฝังแล้วก็แทงต่วนเป๋แทงขวาโอ้โหสับศอกศอกอือหือแลกกันแบบเต็มเต็มเลยครับอัดแข้งขวาโดนสับศอกออกมาอุ้ยเตะลูกนี้ แม่ต่วนเป๋แกยกขาไปชิดตัวเตะได้ดีครับโดนเสียบเข้าไปยอดอกเดินเข้าไปหาเมืองไทยจะเข้าไปเสียบโดนต่อยลำตัวจะอัดศอกไม้อัดเข่าครับโอ้เตะขวาเข้าก้านคออีกแล้วแม่เล่นกันหนักๆครับอืมแข่งกับหมัดมาแข่งกับศอกมีอะไรใส่ออกมาใส่ออกมาให้เต็มๆใส่ออกมาให้หมดขวางแทงโอ้ยโดนเตะลูกนี้ครับจะจะ